รู้ไหมว่า ประเภท ขนาด และลักษณะของแหล่งกำเนิดมลพิษ และประเภทหรือกลุ่มของประชาชนที่ได้รับหรืออาจได้รับมลพิษ ซึ่งก่อหรืออาจก่อให้เกิดโรคจากตะกั่ว หรือสารประกอบของตะกั่ว มีอะไรบ้าง ตามมาตรา ยี่สิบแปด แห่งพระราชบัญญัติควบคุมโรคจากการประกอบอาชีพและโรคจากสิ่งแวดล้อม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ประกอบกับประกาศคณะกรรมการควบคุมโรคจากการประกอบอาชีพและโรคจากสิ่งแวดล้อม เรื่อง ประเภท ขนาด และลักษณะของแหล่งกำเนิดมลพิษ และประเภทหรือกลุ่มของประชาชนที่ได้รับหรืออาจได้รับมลพิษ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่มาและหลักการตามมาตรา ยี่สิบแปด แห่งพระราชบัญญัติควบคุมโรคจากการประกอบอาชีพและโรคจากสิ่งแวดล้อม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อประโยชน์ในการเฝ้าระวังโรคจากสิ่งแวดล้อม ให้เจ้าของหรือผู้ครอบครองแหล่งกำเนิดมลพิษ จัดให้มีการเฝ้าระวังสุขภาพของประชาชนที่ได้รับหรืออาจได้รับมลพิษ ประเภท ขนาด และลักษณะของแหล่งกำเนิดมลพิษ และประเภทหรือกลุ่มของประชาชนที่ได้รับหรืออาจได้รับมลพิษ ให้เป็นไปตามที่คณะกรรมการประกาศกำหนด บุคคลที่มีหน้าที่ในการเฝ้าระวังโรคจากสิ่งแวดล้อม ได้แก่ เจ้าของหรือผู้ครอบครองแหล่งกำเนิดมลพิษ ตามประเภท ขนาด และลักษณะดังต่อไปนี้ หนึ่ง เหมืองแร่ตะกั่วหรือสารประกอบตะกั่ว หรือเหมืองแร่สังกะสี หรือเหมืองแร่พลวง หรือเหมืองแร่เงิน หรือเหมืองอื่นใดที่มีการใช้ ผลิต หรือครอบครองสารตะกั่ว หรือสารประกอบของตะกั่ว หรือมีการปล่อยมลพิษที่ก่อหรืออาจก่อให้เกิดโรคจากตะกั่วหรือสารประกอบของตะกั่ว ทุกขนาด ตามกฎหมายว่าด้วยการส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ และกฎหมายว่าด้วยแร่ สอง อุตสาหกรรมถลุงแร่ตะกั่ว ทุกขนาด ตามกฎหมายว่าด้วยการส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ สาม อุตสาหกรรมหลอมตะกั่ว ที่มีกำลังการผลิต เอาท์พุต ตั้งแต่ สิบ ตันต่อวันขึ้นไป หรือที่มีกำลังการผลิตรวมกันตั้งแต่ สิบ ตันต่อวันขึ้นไป ตามกฎหมายว่าด้วยการส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ สี่ การพัฒนาปิโตรเลียม ทุกขนาด ตามกฎหมายว่าด้วยการส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ ห้า อุตสาหกรรมปิโตรเลียมเคมีขั้นกลาง ที่ผลิตสารเคมีหรือใช้วัตถุดิบที่เป็นสารเคมี ซึ่งเป็นสารก่อมะเร็งกลุ่มหนึ่ง ที่มีกำลังการผลิตตั้งแต่ หนึ่งร้อย ตันต่อวันขึ้นไป ตามกฎหมายว่าด้วยการส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ หก อุตสาหกรรมกลั่นน้ำมันปิโตรเลียม ทุกขนาด ตามกฎหมายว่าด้วยการส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ เจ็ด อุตสาหกรรมผลิตปุ๋ยเคมีโดยกระบวนการทางเคมี ทุกขนาด ตามกฎหมายว่าด้วยการส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ แปด โรงงานปรับคุณภาพของเสียรวม หรือโรงงานประกอบกิจการเกี่ยวกับการฝังกลบสิ่งปฏิกูลหรือวัสดุที่ไม่ใช้แล้ว ตามกฎหมายว่าด้วยโรงงานที่มีการเผาหรือฝังกลบของเสียอันตราย ยกเว้นการเผาในหม้อเผาซีเมนต์ที่ใช้ของเสียอันตรายเป็นวัตถุดิบทดแทนหรือใช้เป็นเชื้อเพลิงเสริม ทุกขนาด ตามกฎหมายว่าด้วยการส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ เก้า การผลิตประกอบหรือซ่อมแซมตาข่าย แหหรืออวน และรวมถึงชิ้นส่วนอุปกรณ์ของผลิตภัณฑ์ดังกล่าว ทุกขนาด ตามกฎหมายว่าด้วยโรงงาน สิบ การทำเคมีภัณฑ์ สารเคมี หรือวัสดุเคมี หรือโรงงานประกอบกิจการเกี่ยวกับสี น้ำมันชัดเงา เซลแลก แลกเกอร์ หรือผลิตภัณฑ์สำหรับการยาหรือการอุด หรือโรงงานทำเคมีภัณฑ์ สารเคมี หรือวัสดุเคมีที่มีการใช้ ผลิต หรือครอบครองสารตะกั่วหรือสารประกอบของตะกั่ว ทุกขนาด ตามกฎหมายว่าด้วยโรงงาน สิบเอ็ด โรงงานผลิตภัณฑ์เครื่องกระเบื้องเคลือบ เครื่องปั้นดินเผา หรือเครื่องดินเผา รวมถึงการเตรียมวัสดุเพื่อการดังกล่าว ทุกขนาด ตามกฎหมายว่าด้วยโรงงาน สิบสอง โรงงานประกอบกิจการเกี่ยวกับอุปกรณ์ไฟฟ้า การทำหม้อกำเนิดพลังงานไฟฟ้า หรือหม้อกำเนิดพลังงานไฟฟ้าชนิดน้ำหรือชนิดแห้ง รวมถึงชิ้นส่วนของผลิตภัณฑ์ดังกล่าว ทุกขนาด ตามกฎหมายว่าด้วยโรงงาน โดยลักษณะของแหล่งกำเนิดมลพิษดังกล่าว คือ มีการปล่อยมลพิษที่ก่อหรืออาจก่อให้เกิดโรคจากตะกั่วหรือสารประกอบของตะกั่ว ซึ่งบุคคลที่มีสิทธิ์ได้รับการเฝ้าระวังสุขภาพให้เป็นไปตามประเภท หรือกลุ่มประชาชนที่ได้รับหรืออาจได้รับมลพิษ ดังต่อไปนี้ ประเภทหรือกลุ่มประชาชนที่ได้รับหรืออาจได้รับมลพิษ ได้แก่ หนึ่ง บุคคลซึ่งมีอายุต่ำกว่า สิบห้า ปีบริบูรณ์ หญิงตั้งครรภ์ หรือผู้ที่มีโรคหรือภาวะสุขภาพที่ได้รับสารตะกั่วหรือสารประกอบของตะกั่ว แล้วส่งผลให้อาการหรือโรคมีความรุนแรงมากขึ้น เช่น ผู้ที่เป็นโรคโลหิตจาง ผู้ที่มีภาวะขาดธาตุเหล็กหรือภาวะขาดแคลเซียม หรือภาวะทุพโภชนาการ สอง บุคคลซึ่งมีโอกาสรับสัมผัสมลพิษ ซึ่งก่อหรืออาจก่อให้เกิดโรคจากตะกั่วหรือสารประกอบของตะกั่วเกินกว่ามาตรฐาน ตามที่กฎหมายว่าด้วยการส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมแห่งชาติกำหนด สาม บุคคลซึ่งมีโอกาสรับสัมผัสมลพิษ หรือบุคคลซึ่งมีผลตรวจว่าพบสารมลพิษ ซึ่งก่อหรืออาจก่อให้เกิดโรคจากตะกั่วหรือสารประกอบของตะกั่วในร่างกาย ตามหลักเกณฑ์หรือมาตรฐานการเฝ้าระวัง การป้องกัน และการควบคุมโรคจากการประกอบอาชีพและโรคจากสิ่งแวดล้อม ที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข โดยความเห็นชอบของคณะกรรมการควบคุมโรคจากการประกอบอาชีพและโรคจากสิ่งแวดล้อมประกาศกำหนด ตามมาตรา หก แห่งพระราชบัญญัติควบคุมโรคจากการประกอบอาชีพและโรคจากสิ่งแวดล้อม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทั้งนี้ การดำเนินการเฝ้าระวังสุขภาพของประชาชนที่ได้รับหรืออาจได้รับมลพิษข้างต้น ให้มีการดำเนินการในกรณีอย่างหนึ่งอย่างใด ดังนี้ หนึ่ง กรณีที่มีหลักฐานเชิงประจักษ์ซึ่งยืนยันได้ว่ามีการปนเปื้อนสารตะกั่วหรือสารประกอบของตะกั่วว่ามาจากแหล่งกำเนิดมลพิษใด ให้ดำเนินการเฝ้าระวังสุขภาพของประชาชนที่ได้รับหรืออาจได้รับมลพิษ เท่าที่มีหลักฐานยืนยันว่ามีการปนเปื้อนสารตะกั่วหรือสารประกอบของตะกั่วจากแหล่งกำเนิดมลพิษนั้น สอง กรณีที่ไม่มีหลักฐานเชิงประจักษ์ยืนยันได้ว่ามีการปนเปื้อนสารตะกั่วหรือสารประกอบของตะกั่วว่ามาจากแหล่งกำเนิดมลพิษใด ให้ดำเนินการเฝ้าระวังสุขภาพของประชาชนที่ได้รับหรืออาจได้รับมลพิษในพื้นที่รัศมีไม่เกิน ห้า กิโลเมตรจากแหล่งกำเนิดมลพิษนั้น รายละเอียดที่เกี่ยวข้องสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จาก ประกาศคณะกรรมการควบคุมโรคจากการประกอบอาชีพและโรคจากสิ่งแวดล้อม เรื่องประเภทขนาดและลักษณะของแหล่งกำเนิดมลพิษและประเภทหรือกลุ่มของประชาชนที่ได้รับหรืออาจได้รับมลพิษ พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด สามารถศึกษาเพิ่มเติมหรือติดตามข้อมูลดีๆได้จากเว็บไซต์และ เฟซบุ๊ก กองกฎหมายกรมควบคุมโรคเลยนะคะ กรมควบคุมโรค ตรวจจับเร็ว ตอบโต้ทัน ป้องกันได้